หม่อมเจ้าอุทัยกัญญา ภาณุพันธุ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก หรือท่านหญิงนิด เป็นพระธิดาในพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นภาณุพงศ์พิริยเดช ประสูติแต่หม่อมพเยาว์ ภาณุพันธุ์ ณ อยุธยา และเป็นพระราชปนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หม่อมเจ้าอุทัยกัญญา หรือท่านหญิงนิด เป็นพระนัดดาในสมเด็จพระราชปิตุจฉาบรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้าภาณุพันธุ์รังสีสว่างวงศ์ กรมพระยาภาณุพันธุ์วงศ์วรเดช และเป็นพระราชปนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อมีชันษาเพียงเก้าเดือน พระบิดาได้สิ้นพระชนม์ หม่อมเจ้าอุทัยกัญญา มีพระโสธรเชษฐภาดาองค์เดียวคือ หม่อมเจ้านิพัทธ์พันพงศ์ ภาณุพันธุ์ หม่อมเจ้าหญิงอุทัยกัญญา ภาณุพันธุ์ ทรงเข้ารับราชการที่สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน จนกระทั่งเกษียณอายุในราชการ ในตำแหน่งข้าราชการพลเรือนระดับแปด ทรงเสด็จการกุศลและเยี่ยมประชาชนบ่อยครั้ง โดยส่วนมากเป็นการส่วนองค์ เพื่อมิให้ประชาชนต้องเดือดร้อน และเพื่อจะได้ทรงทราบถึงชีวิตที่แท้จริงของประชาชน แม้จะมีพระชันษาสูง ก็ยังทรงงานอยู่ตลอดจนถึงปัจจุบัน มีศักดิ์เป็นน้าของอรุโณชา ภาณุพันธุ์ ผู้จัดละครและกรรมการผู้จัดการบริษัท บรอดคาซท์ไทยเทเลวิชั่น หม่อมเจ้าอุทัยกัญญา ภาณุพันธุ์ ทรงออกงานและปฏิบัติพระกรณียกิจอยู่บ่อยครั้ง เช่น เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หม่อมเจ้าอุทัยกัญญาพร้อมด้วยสมาชิกในราชสกุลภาณุพันธุ์เป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เสด็จไปเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดโครงการอาเซียนเทพศิรินทร์คอลเลจแคมป์ที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ สมุทรปราการ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เสด็จทรงเยี่ยมชมงานอุ่นไอรักคลายความหนาว สายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดขึ้น ณ พระลานพระราชวังดุสิตและสนามเสือป่า